นัดชวนกินชวนเที่ยว EP ที่ 5 วันนี้เรามี guest พิเศษอีก 3 คนนะครับ ที่จะมากินมาเที่ยวกันกับเรา ตามเรามาเลยครับกับร้าน108เมี่ยงปลา ร้าน108เมี่ยงปลาก็จะออกมาทางบ้านเปลือยนะครับ ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 5 กิโลเมตร เลี้ยวเข้าไปในซอย ประมาณอีก 900 เมตร ก็จะเจอร้านนะครับ นี่ปลาทอดที่เป็น signature นะครับ เขาก็จะทำมาเป็นเมี่ยงก็จะมีเครื่องเคียงเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็เครื่องเมี่ยงนะครับข่าตะไคร้ต่างๆ แล้วก็มีปลาทอดแบบฟูๆเป็นเนื้ออย่างนี้เลย ทานกับขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้มีผักให้ด้วยนะครับ ภายในชุดเซตของเขา สายสุขภาพน่าจะชอบนะครับ เพราะว่ามีผักให้กินห่อกันกับเมี่ยงปลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแม่ต่อยจะรับประทานกันอย่างไร อันดับแรกนะครับก็น่าจะต้องเลือกก้างปลาออกก่อน เพราะว่าปลามีก้าง แล้วก็เอาห่อผักใส่เครื่องต่างๆ แล้วก็ราดน้ำจิ้มจากนั้นก็เข้าปากกินเลย หน้าตาของปลาทอดเขาก็น่ากินนะครับ เขาจะแล่เนื้อปลาหั่นเป็นชิ้นๆ คลุกกับแป้ง แล้วก็เอาไปชุบทอดกรอบๆแบบนี้เลย ลองเอาส้อมจิ้มดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูว่าต้องทานยังไงนะครับจานต่อมาเป็นปีกไก่ทอดสมุนไพร เป็นปีกไก่ชุบแป้งทอด มีเครื่องเป็นตะไคร้ทุบฝอย ทอดกรอบโรยมาพร้อมด้วยใบโหระพาทอดนะครับ จิ้มกับซอสพริก ซอสศรีราชา หน้าตาก็น่ารับประทาน นี่เดี๋ยวผมจะจิ้มมาลองทานให้ดู จานนี้ก็จะเป็นส้มตำทะเล หน้าตาก็น่ากินนะครับ มาถึงต้องสั่งนะครับพลาดไม่ได้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่เป็นส้มตำทะเลนะครับ อาจจะทะเลทะเลวันนี้ก็ติดเค็มนิดหน่อย แต่ของสดที่ใส่มาไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกกุ้งปูอัดเนี่ยก็สดใช้ได้เลยทีเดียว บรรยากาศที่เรามาวันนี้ก็อากาศจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ร้านเนี่ยจะเป็นศาลาตั้งอยู่บริเวณกลางน้ำก็เลยทำให้มีอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นสบายกว่าภายนอกเล็กน้อยนะครับ เราก็สั่งอาหารไปหลายรายการ อาหารก็ออกค่อนข้างเร็วนะครับ จานต่อมาเนี่ยจะเป็นยำถั่วพูของเขาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ รสชาติของเขาก็จะกลมกล่อมออกหวานนะครับ แล้วก็ทานกับไข่ต้มเข้ากันเข้ากัน นอกจากนั้นเราก็ยังสั่งข้าวผัดหมูจานเล็ก อันนี้ก็น่ากินนะครับ เพราะดูสิเขาให้หมูมาเยอะแยะเลยทีเดียว ปิดจบจากรายการอาหารของหวานเราตัดสินใจกันว่าจะไปทานที่อื่น แต่ตอนนี้สามสาวก็ขอแอคท่าถ่ายรูปกับฉากของร้านนะครับ เพื่อให้รู้ว่าวันนี้เรามากันที่นี่แล้วจริงๆ108เมี่ยงปลา ก็คงต้องลากันกลับบ้านไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องนัดชวนกินชวนเที่ยว EP หน้าเราจะไปกินอะไร เราจะไปเที่ยวที่ไหน ติดตามได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ